เกิดอะไรขึ้น เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ challenge ปุ่มปริศนา challenge อะไรกัน ทำไมเราถึงอยู่ในกรงล่ะ แล้วทำไมตรงนี้มีกล้องด้วย มีคนแอบดูเราเหรอ ใครก็ได้ช่วยฉันที พวกเธอจะโวยวายกันทำไมเนี่ย ความสนุกกำลังรออยู่ข้างหน้าแล้ว จิลเลียนกดปุ่มเลย ไม่ต้องกลัว รู้อะไรไหมปุ่มนี้มันไม่น่ากลัวสักนิด ยิ่งกว่านั้นมีเครื่องดื่มแสนอร่อยจากสตาร์บัคด้วย ดูสิว่ามันน่ากินขนาดไหน และยังมีวิปครีมด้วยนะ จิลเลียน ทั้งหมดนี้เพื่อเธอเลยนะ กินให้อร่อยแล้วกัน อย่าลืมหายใจด้วยล่ะ ดูแลทรงผมเธอให้เป๊ะด้วยนะ มาเริ่มตกแต่งกันเลย วิปครีมเหมาะกับเธอมาก และก็น่าอร่อยด้วย โอ้ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าว อร่อยจังเลย ฉันสงสัยจังว่าจะมีปุ่มอะไรอีกนะ สงสัยจังว่าปุ่มข้างหลังคืออะไร ปุ่มอะไรนั่นเหรอ อาหารแมวยังไงล่ะ เราทุกคนรักแมวแต่ก็นะ ตอนนี้อาหารแพ็คนี้มีไว้สำหรับเธอแล้วแนนซี่ ใช่ มันกลิ่นแรงสุดๆเลยล่ะ แต่บางทีมันจะอร่อยก็ได้มั้ง โอ้ดูสิ ฝนตกเป็นรสทูน่าแล้วล่ะ แนนซี่ดูจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไร ครั้งหน้าเธอจะโชคดีก็ได้ มั้ง เอาล่ะ ถึงตาของจิลเลียนแล้ว ฉันสงสัยจังว่าอะไรรอเธออยู่ในรอบนี้ โอ้ใช่กดเลย มารอดูกัน โอ้ใช่แล้ว มันคือโคคาโคล่าที่ทุกคนชอบ แล้วมันมีเยอะขนาดไหนเนี่ย มาเป็นพีระมิดเลย โอ้ยโอ้ยจิลเลียนระวังนะ โคล่ากำลังโปรยปรายใส่เธอแล้วเหมือนลูกเห็บเลย หวังมันจะไม่กระแทกหัวเธอจนหัวแตกนะ เอาล่ะ แต่ตอนนี้เธอสามารถเพลิดเพลินกับโค้กเย็นๆได้แล้ว ฉันได้อาหารมาแต่เธอได้โค้กมันไม่ยุติธรรมเลยอะ แล้วเธอล่ะแนนซี่จะได้อะไร โอ้โห มันคือเครื่องพ่นน้ำแข็งล่ะ เธอสามารถใช้แช่แข็งอะไรก็ได้ ลองเลย เอาล่ะนะ มันมาเต็มแม็กเลยล่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีแห่งน้ำแข็ง แค่ระวังด้วยนะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น ของแช่แข็ง ยิ่งอร่อยมากขึ้น ไอศครีมของจริงเลย จิลเลียนขอฉันลองบ้างสิ ฉันเป็นคนแช่แข็งนะ ไม่งั้นเหรอ งั้นก็เดี๋ยวเถอะปืนน้ำแข็งของฉันทำให้เธอเป็นรูปปั้นน้ำแข็งเดี๋ยวนี้ เป็นไงล่ะ ตอนนี้เธอสามารถไปตกแต่งอยู่ในสวนน้ำแข็งได้แล้ว ในขณะที่จิลเลียนยังเป็นน้ำแข็ง มาดูกันเถอะว่ามีอะไรรอเธออยู่ต่อไป โอ้โห โกโก้เนสควิกด้วย แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยล่ะ และมันร้อนจนพอที่จะละลายจิลเลียนได้เลย ดูสิมันได้ผลด้วยนะ อาบน้ำด้วยช็อกโกแลตแบบนี้อะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ โอ้ดีจังเลย ให้ตายเถอะ แนนซี่ blaster ของเธอมันหมดแล้วล่ะ
Hey!
ตอนนี้เธอแช่แข็งใครไม่ได้อีกแล้วนะ จิลเลียนกดปุ่มได้แล้ว ที่นี่ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นทุกครั้งเลยล่ะ แล้วครั้งนี้จะเป็นอะไรนะ ว้าวดูสิมันคือแว่นตาไฮเทคชัดๆเลย แต่เงียบไว้นะนี่คืออุปกรณ์ลับขององค์กรชุดสูทล่ะเฉพาะสายลับตัวจริงเท่านั้นที่จะมีมันได้นะ แต่เรายืมเขามาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เราทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเพื่อ challenge จิลเลียนรับเลยนะ แต่ระวังหน่อยมันเป็นของสำคัญนะ ว้าวเหมือนฉันอยู่ในเกมคอมพิวเตอร์เลยล่ะ โอ้โหแล้วนี่คืออะไรนะคำใบ้เหรองั้นฉันสะกดปุ่มที่มีหน้ายิ้มแล้วกัน ดูเหมือนว่าจะได้ของอร่อยนะ ได้เวลาแล้วล่ะ เธอพูดถูกแล้วกินเลี่ยนมันคือป๊อปคอร์นคาราเมลหวานๆถังใหญ่ของเธอคนเดียวโอ้มันกรอบมากเลยก็น่ากินด้วยมันเหมาะกับการไปดูในโรงหนังมากๆเลยแต่น่าเสียดายตอนนี้เราไม่มีหนังนะแต่เธอมีอย่างบางอย่างที่ต้องทำรับมือกับป๊อปคอร์นกองโตยังไงล่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เธอทำได้โอ้ดีมากเลย ดีจังเลย ฉันอยากกดปุ่มอีกรอบนึง งั้นก็อันนี้ละกัน งั้นครั้งนี้จะได้อะไรนะมาดูกัน โอ้โหแล้วกว่าสกิทเทิลสีสันสดใสแพ็คใหญ่เลย ฉันรู้ว่าทุกคนชอบมัน แต่จะดีกว่านะถ้าเธอไม่ถอดแว่นนะ จะได้ของอร่อยๆอีกมากมายเลยล่ะ โอ้นี่มันดีจังเลยอร่อยมาก แล้ว อะไรต่อล่ะ อะไรกำลังรอเราอยู่นะ ว้าวมันคือมาร์ชเมลโล่นุ่มๆห่อใหญ่เบ้อเริ่มเลย อร่อยสุดๆเลยล่ะ กินเลี่ยนเธอโชคดีมากเลย เหมือนกำลังว่ายน้ำอยู่ในขนมเลยล่ะ เราทุกคนอยากอยู่ในจุดของเธอมากกินให้สนุกนะ โอ้อร่อยจังเลยดีมาก ฉันพร้อมแล้วเราจะกินให้หมดเลย นี่จิลเลียนขอฉันกดปุ่มได้หรือยังเธอได้รับตั้งเยอะแล้วนะฉันก็อยากกินเหมือนกัน เอาเลยกดสิ ขอบคุณนะ น่าสนใจจังมันจะคืออะไร ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะแนนซี่แต่เธอได้ปลาเค็มหน้าขยะแขยงนะสิ เอ้ยกลิ่นเกินบรรยายเลยแต่บางทีเธออาจจะชอบมันก็ได้มั้งเพราะทุกคนมีรสนิยมส่วนตัวนะบางคนก็ชอบของเค็ม อ๋อใช่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ แต่เธอจะทำอะไรได้ล่ะเพราะนี่คือกฎของ challenge นะ เธอจะทำอะไรก็ได้ จิลเลียนเธอให้ฉันยืมแว่นได้ไหมฉันสงสัยว่าจังว่ามันคืออะไรนะ ว้าว ตอนนี้ฉันก็เห็นแล้ว โอ้โห มันมีคำใบ้อยู่ทุกที่เลย ฉันจะกดปุ่มนี้แล้วก็ออกไป หลังจากที่เจอปลาเหม็นๆ ฉันก็อยากกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วอ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ช่วยด้วย กรงนี้กำลังจะกินฉันแล้ว เอ้ย ไม่นะ
No, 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 please.
โอ้ย รอดแล้ว เธอเห็นหน้าตัวเองไหมตลกมากเลย จิลเลียนถึงตาเธอแล้วเลิกปุ่มเลยแต่ไม่มีคำใบ้นะ น่าสงสารจังว่าจะคืออะไร โอ้โห นูเทลล่าสุดโปรดของเราน่ะสิ หวานเลยอาจจะดีไปกว่าน้ำตาลช็อกโกแลตล่ะ
Yum, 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 yum.
เนื้อเหนียวแล้วก็เข้มข้นด้วย เข้ากันได้ดีมากกับมัชเมลโล่นุ่มๆนะ
Oh my God!
อร่อยไหมจิลเลียน เธอได้ขนมหวานที่ดีที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย แนนซี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ กดเลย โอ้โห ลูกกวาดวิเศษเจลลี่เบลลี่ เยี่ยมเลย แต่ก็นะมีสิ่งที่เธอต้องรู้ ลูกกวาดนี้มันมีรสชาติหลายรสมาก อาจจะเป็นรสอะไรก็ได้ เธอจะไม่รู้จนกว่าจะได้ลองนะสิ เอาเลยแนนซี่ ลองเลย เป็นลูกกวาดที่น่าสนใจมาก งั้นฉันจะลองอันนี้ล่ะ แล้วมันคืออะไรล่ะแนนซี่ โอ้โห มันคือลูกกวาดวิเศษล่องหนได้ละ แนนซี่ เธออยู่ไหนอะเอ้ย เธอหนีไปแล้วไม่บอกฉันเหรอเนี่ย เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม แนนซี่ เธอซ่อนอยู่ที่ไหน ไม่มีใครเห็นฉันเลย
Bingo!
ดีจังเลย โอ้ย จมูกฉัน โอ้ย เธออยู่ที่นี่ใช่ไหม ฉันมองไม่เห็นเธอ แนนซี่ รอก่อนเถอะ ฉันจะหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้ อยู่ที่ไหนนะ ออกมานะ โอ้ตัวตลกนั่นมันอะไรนะ ใช่แล้วมันคือกุญแจสู่อิสรภาพ โอ้ใช่ ฉันรอดแล้ว เร็วเข้าจิลเลียน ออกมาแล้ว ออกมาจากที่นี่กันเถอะ ลาก่อนตัวตลกผี เค้กสวยจังเลย ฉันพร้อมเลือกของตกแต่งให้ตัวเองแล้วล่ะ โอ้โหเยลลี่หนอน เจ๋งไปเลย ดูนี่สิมีเยอะแค่ไหน เอาล่ะ ตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ฉันกลัวว่าฉันจะได้อะไรที่น้อยกว่า ฉันรู้อยู่แล้ว หนอนจริงๆ น่าขยะแขยงจังเลย เอ้ย น่าเกลียดน่ากลัว ฉันไม่อยากใส่มันลงไปบนเค้กของฉันน่ะ มันมีอะไรที่เธอทำได้แล้ว เธอต้องทำตามกฎนะ ไม่ว่าชอบหรือไม่ก็ตามฉันหลับตาไว้จะได้มองไม่เห็นมัน แม่จ๋าพวกมันขยับได้แย่ที่สุดเลย ทำไมน้อยจังล่ะต้องใส่ลงไปให้หมดเลยนะ ฉันไม่คิดว่าเธอใจร้ายขนาดนี้ เรานึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน ก็ใช่แต่ฉันไม่ใช่เป็นคนคิดกติกาเพราะงั้นมันไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันไม่เอาสิ่งนี้เข้าปากหนอนเยอะแยะ งานนี้ฉันไม่รอดแน่ น่าแค่ขยงต้องรีบกินเค้กส่วนที่ไม่ตกแต่งให้หมด เอ้ยยังน่าขยะแขยงอยู่ดีแต่ไปด้วยรสชาติของหนอน ฉันรู้สึกเหมือนว่ามันกำลังคลานอยู่บนหน้าของฉันไม่นะไม่ใช่ตรงนี้ มีในหูด้วย มันกระดึบเข้ามาในผมฉันนะ มันเลยจะจบสักทีเรื่องนี้ ระวังหน่อยได้ไหมมีหนอนปลิวมาที่ฉันด้วยนะ เขายังช่วยเธอกินหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เยลลี่หนอนของฉัน ตกแต่งแบบนี้ดีมากๆเลย มั่นใจว่ามันไม่เพียงทำให้เค้กของฉันดูดีเท่านั้นแต่ยังทำให้อร่อยยิ่งขึ้นด้วยดูสิมันน่ารักแค่ไหน น่าทึ่งจริงๆและก็อร่อยอย่างที่เธอนึกไม่ออกเลย ฉันพร้อมกินเค้กทั้งหมดในครั้งเดียว ฉันนึกไม่ออกเลยว่าอาจจะจับคู่ได้ลงตัวเท่านี้ เค้กให้ฉันกินบ้างได้ไหม อย่างนั้นก็สักชิ้นนะ ได้โปรด
Could you please?
เธอบ่นอะไรเนี่ยไม่ต้องฝันเลย ฉันไม่ได้หวังใจคำตอบอื่นอยู่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอนบทเรียนให้เธอเองเพื่อนรัก นั่นมันอะไรนะผู้บุกรุก ฉันต้องปกป้องเค้กของฉันให้ถึงที่สุด มาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันป้องกัน ตาเธอป้องกันแล้วฉันโจมตีบ้าง โจมตีรุนแรงมากเธอเก่งจริงๆฉันทำทุกอย่างได้เพื่อเค้ก ฉันแพ้แล้วฉันไม่ลองเค้กเลย ฉันจะจำเรื่องนี้ไว้ แต่ว่าฉันมีแผนใหม่แล้ว นี่ทำอะไรนะมิล่ะ เป็นไงล่ะนี่เค้กทั้งหมดก็เป็นของเธอแล้ว ก็สุดยอดไปเลย สกปรกจริง ฉันพร้อมหมุนวนล้อก่อนอีกครั้งหนึ่ง ฉันกำลังจะปลิวแล้วไหมนะ ลมแรงมาก ไม่จริงอะ มันคือพริกอะ ในที่สุดได้ของได้แย่ไม่ใช่ของหวานแล้ว มาดูกันว่าเธอจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง ฉันแน่ใจว่าครั้งนี้โชคจะเข้าข้างฉัน เธอได้เยลลี่ลูกตา นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมล่ะนี่แหละยุติธรรม วงล้อแห่งโชคชะตาตัดสินแล้ว ดูสิเยลลี่ลูกตามันดูดีมากบนเค้ก โอ้พระเจ้าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวที่สุดเลยฉันจะจำเค้กก้อนนี้ตลอดไป ฉันก็อยากลองเหมือนกัน อะไรอะ เมื่อกี้เธอยังไม่แบ่งฉันเลยนะฉันก็ไม่แบ่งเธอเหมือนกัน ยายบ้าเธอเกือบทำฉันเจ็บแน่ ทีนี้ฉันได้ไม่พยายามกินเค้กของฉันอีกไง แล้วทำไมฉันต้องใช้ส้อมด้วย ฉันจะกินด้วยมือและมันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้ยังเข้าปากได้มากขึ้นด้วย ฉันจินตนาการได้เลยมันต้องอร่อยขนาดไหน ไม่ใช่เค้กแต่เป็นความฝันอันแสนหวานเธอพูดถูกแล้ว แต่มีข้อเสียข้อนึงมันหมดเร็วเกินไป ตอนนี้เหลือแค่เยลลี่ลูกตาลหนึ่งลูก โยนเข้าปากไปเลยเป็นไงล่ะ เอาไหมนะ ฉันพลาด ไม่เข้าใจมันเกิดขึ้นได้ยังไง ของขวัญจากสวรรค์ ในที่สุดก็ได้ลองเยลลี่ลูกตาลแล้ว และตอนนี้กินเค้กกับพริกของเธอซะ ขอบคุณที่ช่วยเตือนนะ เอาล่ะมาเริ่มจากตกแต่งก่อน มันก็ออกมาไม่เลว ดูสิ สีเข้ากันมากๆเลย นี่มาดูกันว่าเค้กของเราจะมีรสชาติยังไง จะกินไม่มีพริกจะดีกว่านี้ ดูเหมือนจะหนีไม่พ้น คงต้องลอง ฉันสัมผัสได้ถึงความเผ็ดแล้ว ไม่ ฉันไม่ชอบพริกเลย นี่ทำไมน้อยจังล่ะ หยิบไปหลายชิ้นพร้อมกันไปเลยสิ เดี๋ยวเธอจะได้เห็นนะ มันต้องเกิดเรื่องเลวร้ายแน่ อย่ามาดราม่านะรีบๆกินให้หมดเลย หมดแล้ว หวังว่าตอนนี้จะมีความสุขนะ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนจะมีไฟออกมา แม่จ๋าฉันกำลังลุกเป็นไฟ ดูเหมือนว่าฉันทำเกินไปแล้ว ฉันไม่ได้บังคับว่าเธอกินพริกให้หมดเลยแป๊บนึงนะแคท เอาน้ำไป โอ้ยเขายังชั่ว ขอบคุณนะ ถึงตาฉันหมุนวงล้อก่อนบ้าง กระบองเพชรต้องอย่างนี้สิ มันเต็มไปด้วยหนามจะกินได้ยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่ามีข้อผิดพลาด วงล้ออยู่ที่มันฝรั่งทอดนะ โอเค โอเคกองไม่สำเร็จ ใช่แล้วเธอหลอกฉันไม่ได้หรอก ทีนี้ฉันจะหมุนวงล้อบ้าง สัญชาตญาณบอกฉันว่าต้องได้ของอร่อยแน่ๆหมากฝรั่ง สัญชาตญาณของฉันไม่เคยทำฉันผิดหวัง อะไรกันเนี่ย มีหลากหลายมาก แบ่งให้ฉันสักอันก็ยังได้เลยนะ ฉันไม่ได้อยากแบ่งไง ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คิดว่าเราทุกสิ่งเข้าด้วยกัน มันออกมาสวยงามมันก็สดใสมากๆ โอ้กลิ่นก็หอมสุดๆ ฉันอดใจไม่ไหวที่จะกินมันเลยนะเนี่ย มันดูสุดยอดไปเลย ฉันอยากมีเค้กแบบนั้นบ้างจัง ไม่จำเป็นต้องใช้หมากฝรั่งให้หมดหรอกนะ เราสามารถกินแบบนี้ก็ได้ ใช่เธอพูดถูกแล้ว ดูนี่สิ ฉันมีหัวใจ ว้าว น่ารักจังเลยอะ ฉันคิดว่ามันทำให้องค์ประกอบทั้งหมดดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นี่มันอัจฉริยะ เธอเป็นนักตกแต่งที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณนะ ในที่สุดช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็มาถึงแล้ว มาลองสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาดีกว่า ไม่ต้องสงสัยเลยมันต้องอร่อยมากๆนะ ใช่แล้ว เธอพูดถูก100%ฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะกินหมดด้วย เคสแต่เธอเลอะเทอะมากเลยอะมารยาทในการกินของเธออยู่ที่ไหนเนี่ย ยอมรับมาเถอะว่าเธออิจฉาฉัน โอ้ฉันลืมไปเลยว่าเราสามารถเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งได้ด้วย เธอน่าจะพอได้แล้วมั้ง ลูกโป่งทำให้ฉันกลัว มันใหญ่มาก พอกันที ฉันต้องอยู่เรื่องนี้
Bye bye.
โทษทีนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมิล่ะเพราะเธอฉันเลยเต็มไปด้วยหมากฝรั่ง แย่ที่สุด เธอเป็นคนผิดนะ ฉันบอกอยู่ตั้งนานแล้ว โอ้ยกระบองเพชรเต็มไปด้วยหนามอะเจ็บจังเลย ฉันกินไม่ได้จริงๆคิดอะไรสักอย่างสิ ปัญหาของเธอเอง ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะพยายามทำให้มันเป็นจริง กรรไกรใหญ่เกินไปอะฉันต้องการอะไรที่เล็กกว่านี้ นี่ก็ใหญ่เกินไป แต่กรรไกรตัดเล็บนี่สิ พอดีเลย เวลาตัดหนามของกระบองเพชรแล้ว หนามไม่เห็นเข้ากับมันเลย แผนสุดยอดไปเลย ฉลาดมาก ขอบคุณนะ หวังว่าตอนนี้ฉันสามารถกินกระบองเพชรโดยไม่บาดเจ็บได้แล้ว แต่ว่าทำไมนานจัง ฉันง่วงแล้ว นี่ ตื่นดิ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันเจ็บนะ ตกแต่งเค้กของเธอแล้วกินมาเร็วๆเลย ฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะขูดกระบองเพชรลงไป แบบนี้ใช้ตกแต่งได้สวยยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ดูสิ เป็นชั้นที่เรียบเนียนมาก ฉันทำได้ดีจริงๆ ฉันได้ใจกับเธอด้วย เอาล่ะได้เวลาหาคำตอบมีรสชาติยังไงแล้ว กระบองเพชรมีรสขมเล็กน้อย แต่โดยรวมก็ไม่เลวนะ เยี่ยมไปเลย ไงทุกคน ในที่สุดเราก็กำลังจะเริ่ม challenge กันแล้ว และฉันก็ดวงโหดตั้งแต่แรก ฉันได้หมากฝรั่งห่อเดียวเอง และฉันได้มากกว่าเธอ ส่วนฉันได้ทั้งกองเลย อเล็กเธอนี่ไม่มีดวงจริงๆนะ แต่เธอจะได้เป็นคนแรกที่ได้กินหมากฝรั่งนะ อย่างน้อยก็ยังดี ฉันชอบหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า โดยเฉพาะรส bubble gum นี่เธอกำลังทำอะไรนะ
Awesome! Come on!
หมากฝรั่งเป็นของเธอนะ แต่ฉันต้องเป็นคนเก็บขยะงั้นเหรอ เอานี่ไปซะ โอ้ไม่นะ เลิกบ่นได้แล้วดูลูกโป่งที่ฉันกำลังจะเป่าก่อนสิ ฉันจะโชว์วิธีการกินหมากฝรั่งสุดเจ๋งให้พวกเธอดู พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอสามารถเล่นกับลูกโป่งแบบนี้ได้นะ แต่ต้องเป็นมือโปรเท่านั้นที่จะทำได้ ว้าว นั่นเยี่ยมไปเลยอเล็ก เธอทำได้ดีมาก แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว แต่ก่อนอื่นฉันต้องเอากระดาษห่อออกก่อน และฉันก็มีทริคดีๆที่จะช่วยฉันได้ ว้าว เยี่ยมไปเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลากินพวกมันแล้ว เปิดใช้งานเครื่องดูดหมากฝรั่ง ว้าว และตอนนี้ก็มาดูกันว่าลูกโป่งจะใหญ่ขนาดไหน ฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอทำลูกโป่งใหญ่กว่าฉันแน่นอน
Oh no!
ให้ตายเธอทำอะไรลงไป เธอไม่ได้ทำแค่ลูกโป่งของฉันแตกนะ เธอยังทำเค้กของฉันหายไปด้วย และฉันจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย ก็เอามันกลับมาแปะที่เดิมสิ ก็ได้ ฉันแค่ตกใจไปหน่อย มิลาถึงตาเธอกินหมากฝรั่งแล้ว ในที่สุด เพื่อจะเอากระดาษออกก่อน ฉันต้องเตรียมเครื่องมือพิเศษออกมา ได้ผลดีเยี่ยม และตอนนี้เธอก็จะกินได้หมดเลย พวกเธอพร้อมจะเห็นลูกโป่งของจริงหรือยัง งั้นมาเริ่มกันเลย มิลาหยุดนะ มันใหญ่เกินไป แล้วเราจะทำยังไงกันดี เราจะเธอกลับมาบนโลกได้ยังไง ฉันมีความคิดแล้ว เราต้องทำลูกโป่งให้แตกด้วยที่ยิงหนังสติ๊กนี้ อเล็กซ์ยิงเลย
Okay.
ทำไมเป็นฉัน ไม่งั้นมิลาคงบินไปนอกโลกแน่ ไม่ได้เรื่องเลย ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองตลอด ริต้าทำได้ดีมาก เธอล่วงลงมาแล้ว ฉันเพิ่งคิดไปว่าต้องเป็นเพื่อนกับนกซะแล้ว ฉันดีใจมากๆที่ได้เจอเธออีกครั้งนะ
Oh no!
ฉันได้ผลทับทิมแค่เดียวเอง และฉันมีเต็มไปหมดเลย เป็น10 ผลเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่แล้วดูกองผลไม้ของฉันก่อนสิ ของฉันอร่อยกว่ามิล่าเธอกินก่อนเลย
Okay.
เย้ ฉันชอบทับทิมมากๆเลย ดูเม็ดเล็กน่ากินข้างในก่อนสิ ก็จริงที่มันกินไม่ค่อยสะดวก แต่ฉันมีที่หนีบเป็นตัวช่วยในการกินมันล่ะ อร่อยและสะดวกสุดๆ และมือก็ไม่ต้องเลอะด้วย แต่มันคงจะดีกว่านะ ถ้าฉันเอาเม็ดทับทิมมาวางไว้บนจาน และกินภายในครั้งเดียว แบบนี้สิยิ่งอร่อยขึ้น100 เม็ดเป๊ะเลย นี่มันเจ๋งสุดๆ นั่นก็หมายความว่าฉันจะได้ลิ้มรสชาติแสนอร่อยเป็นร้อยเท่า ถึงฉันจะได้ทับทิมแค่ผลเดียวแต่ฉันมีความสุขมากเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Okay.
ก่อนอื่นเราต้องหาอันที่อร่อยที่สุด การผ่าทับทิมอาจจะง่าย แต่การบีบมันให้แตกด้วยมือเปล่านี่สิ อ๋อ แย่จังอเล็กซ์ ตอนนี้เธอดูเหมือนคนบ้าสุดๆ การเป็นคนบ้ามันไม่อร่อยเหมือนการกินทับทิมนี่สิ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ อเล็กซ์เสียสติไปแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันก็แค่กินทับทิมแสนอร่อยหมดแล้ว บางทีวิต้าเธออาจจะเป็นแบบเดียวกับฉันก็ได้ เพราะงั้นเลิกเสียเวลาดีกว่า ใช่เลย ถึงเวลาของฉันแล้ว มิล่าฉันขอมีดหน่อยสิ เอาไปเลย
Awesome!
แค่กินทับทิมธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป แต่ถ้าคั้นเป็นน้ำผลไม้ น่าสนุกสุดๆเลย ดูสิ ฉันมีเครื่องคั้นผลไม้ด้วย ว้าว เครื่องใหญ่จัง เครื่องใหญ่สำหรับผลไม้ทับทิมใหญ่ๆ และยังได้ทับทิมออกมาเยอะด้วย มีเท่าไหร่บีบให้หมดเลย ฉันจะได้มีน้ำทับทิมเยอะๆ ดูน้ำคั้นนี้สิ มันกำลังอ้อนวอนให้ฉันดื่มมัน โอ้เปรี้ยวไม่เบานะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบมันอยู่ดี มันอร่อยไหมล่ะ อร่อยสุดๆวีต้ามีน้ำผลไม้ติดบนหน้าเธอน่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันเช็ดมันออกได้ง่ายๆเลย ให้ตายสิ ฉันได้โค้กแค่กระป๋องเดียวเอง ฉันได้มากกว่า ดูสิว่ามิล่ามีกี่กระป๋องกันนะ ใช่ ดูสิ ฉันได้โค้กมาเป็นตึกเลย
Okay.
งั้นฉันขอดื่มก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยฉันก็มีโชคอยู่บ้าง โค้กไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย และหลังจากดื่มมันก็มีเสียงท้องร้องอยู่เสมอ ฉันคิดว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว จะดื่มโค้กทุกกระป๋องพร้อมกันเลย
Awesome!
ก่อนอื่นฉันต้องเปิดมัน จากนั้นฉันก็ต้องการหลอดพิเศษที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้นมา นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก โค้กนี่มันอร่อยสุดๆไปเลย โอ้ฉันว่ามีอะไรบางอย่างออกมาแล้วล่ะ นั่นเป็นเสียงคำรามที่น่าเกรงขามสุดๆเลย เธอคิดว่าไงล่ะ ก็ฉันเป็นผู้ชายนะ แต่ฉันชอบเป๊ปซี่มากกว่า และฉันก็ได้มากระป๋องหนึ่งด้วย เจ๋งไปเลย เพื่ออะไรน่ะ เดี๋ยวมันก็หล่น แล้วไง ก็ปล่อยมันพังลงมาสิ จากนั้นฉันก็ไม่ต้องเอื้อมแล้ว ฉันว่าฉันคงดื่มโค้กทุกกระป๋องได้ภายในครั้งเดียวสบายเลย เราเชื่อในตัวเธอ ฉันไม่ทำให้พวกเธอผิดหวังแน่นอน โอ้โห เธอดื่มมันจริงๆ แค่อย่าทิ้งขยะใส่เราก็พอ ใช่เลย มันเป็นกระป๋องนะ มันเจ็บสุดๆตอนโดนกระป๋องฟาดหน้า โทษที ฉันหยุดไม่ได้แล้ว มิล่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ เธอเห็นพุงตัวเองหรือยัง เห็นแล้ว มันก็แค่แก๊สใครก็ได้ช่วยที นี่มันสถานการณ์ฉุกเฉิน มิราเลอหนักมาก ไม่เอาแล้วนะมิลาไม่เอาโค้กแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ฉันดื่มมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วล่ะ